อยากประสบความสำเร็จแซงหน้าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เอาเทคนิค เอาเคล็ดลับ เอาความลับที่ครูพิกุลเอามาแบ่งปันเอามาแชร์นี้ ไปใช้กับตัวเองนะคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมา มีอัตตา มีความเป็นตัวตนนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเรา มนุษย์ทุกคนมีความรู้ความสามารถมีศักยภาพเฉพาะตนนะคะ ไม่มีใครจะรู้จักเราดีเท่ากับตัวเรา ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด อยากจะประสบความสำเร็จในด้านใด คุณจงเชื่อมั่น เชื่อมือ เชื่อถือ และก็เชื่อใจศรัทธาในความเป็นคุณ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ใครจะแสดงความคิดเห็นยังไง ใครจะพูดแบบไหน ให้คุณตอบไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่หวังดี แต่นี่มันชีวิตฉัน แล้วลุกขึ้นมา สร้างความมหัศจรรย์ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ทะลุเป้าหมาย ทุกเป้าหมายนะคะ เอาให้ผู้คนที่เขานะคะ คิดในมุมต่างๆเกี่ยวกับเรา ให้เขาถอยออกไปเลยค่ะ เพราะชีวิตเราลิขิตเอง 100% นะคะ ด้วยตัวตนที่